หนูอยากแค่
วันนี้มีสับข้าวโพดไหมมีหั่นข้าวโพดไหม
มีชีวิต
ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นเอาไว้กลางๆเอาไว้กลางๆจะไม่แตก ค่ะ โอเคตรงนั้นลูก อย่าเพิ่งกดแรง
ปลาคะ ปลาคะ ปลาไม่ออก เย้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  ชูพ่อล่วง ชูพ่อล่วง
พรุ่งนี้ทำเมนูอะไร ซุปข้าวโพดหรือเปล่า พรุ่งนี้ทำซุปข้าวโพดหรือเปล่าลูก
เดี๋ยวค่อยหั่นพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยหั่นนะ เนี่ยเดี๋ยวก็ อาจจะรีโอเนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่นะ
พรุ่งนี้ทำอะไรคะ
อ๋อ
พรุ่งนี้เรามาทำซุปข้าวโพดกันนะคะ ดังๆลูกพูดใหม่ พูดก่อนเดี๋ยว
ใช่งานคะ ใหญ่ใหญ่เช
บอกพ่อก่อน
เชฟซีนอยู่ไหนคะ เชฟซีน แม่อยากกินซุปข้าวโพดค่ะ เริ่มเลยไหมคะ
อะไรเนี่ย
หรือว่าจะทำซุปกระต่ายดี
ซุปกระต่าย
ซุปกระต่ายอะนะ เออซุปกระต่ายใส่ข้าวโพด โอเคป่ะ
เดี๋ยวเราเช็คอีก
โอเคอ่ะเริ่มกันเลยเอาซุปกระต่ายใส่ข้าวโพด
อะไร แค่นี้เดียว
ซุปข้าวโพดอย่างดีของแม่ค่ะ ปรุงได้เลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่เหรอนี่ไม่ใช่ซุปข้าวโพดแล้วนี่ซุปม้าบินนะเนี่ย ซุปโพนี่หรือเปล่า วันนี้ป๋าอยากจะทำ ซุปข้าวโพดให้แม่กินอ่ะ
นี่ให้ ตาตี ตาตีป่า ป่าหนูอยากปรุงรสอ่ะ ป่าหนูอยากปรุงรส
ว้าวหอมใหญ่ใช่ไหมคะลูก อันนี้ใบลายใบไม้เหรอ ใบไม้ชื่อว่าอะไร
อ้าว ลวก
<laughs> ใบไม้ชื่อว่าอะไรครับ ใบเบลีฟเปล่า ใบกะวาน ข้าวโพด ชื่ออะไรบ้างใบไม้ชื่ออะไร น้องซีนขาใบไม้ชื่ออะไรคะ
ใบไม้เป็นยาลิป
แหมใบ bay leaf bay leaf
เบลิปใบเบลิป
โอ้เก่งมากแล้วข้าวโพด corn โอ้โหตก ว้าวหอมใหญ่ใช่ไหมคะลูก อันนี้ใบลายใบไม้เหรอ ใบไม้ชื่อว่าอะไร
อ้าว
โอ้เก่งมาก แล้วข้าวโพด คอน โอ้โหตก
อ้าว
วันนี้ใครจะได้กินซุปข้าวโพดบ้างคะ
ปะ แม่น้อย
แล้วป่าได้กินป่ะ
ปลาได้กิน
ดีใจจังเลยค่ะ
ปลา
อ่ะน้องได้กินไหมอ่ะน้อง
เอากิน
อาโก้ได้กินไหมคะ
อาโก้ได้กิน
โอเคทำให้สุดฝีมือเลยนะ โอเค เดี๋ยวถ้าหนูใส่หมดแล้วถ้าหนูใส่เสร็จหมดแล้วนะบอกป๋านะ
บอกปลาอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวป๋าจะเติมน้ำซุปให้ไง
เติมน้ำซุป
จ้ะ
ปลาหมดแล้ว
เหลือข้าวโพดอีกนิดนึง จะได้หอมข้าวโพดไงซุปข้าวโพดใส่ข้าวโพดเยอะๆหน่อย
หมดแล้ว ปลาหมดแล้ว ปลาหมดแล้วค่ะ
สองสาม ขออีกนิดนึงค่ะ ขออีกครึ่งนึงค่ะขออีกครึ่งนึงขออีกนิดเดียว
เยอะแล้วเยอะแล้ว ป๊าเต็มแล้ว ป๊าเต็มแล้ว
อย่าเพิ่งรอปลาด้วย เอา กดสวิตช์อีกรอบนึง
เอ้าป๊าเกิดไม่ได้ป๊าเกิดให้หน่อย
อย่าเพิ่งนะรอปลาด้วย
ป๊ากดคาบินให้หน่อยป๊า มากดคาบิน จบกัน แล้วเนี่ย
ละเอียดเลยนะคะ บดได้ละเอียดเลยค่ะ บดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ จ้าโอเคเดี๋ยวเราเทใส่ หม้อเลยนี่เทใส่หม้อที่ลูก
แต่มันดังไปอ่ะ
ไป บดอีกเหรอ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวถึงขั้นตอนปรุงรสใช่ไหมคะ
ฮะ
โอเค น่าทานมาก หนูชิมหรือยังล่ะอร่อยเปล่า อร่อยไหม อร่อยไหมคะรสชาติมันเป็นยังไง รสชาติเป็นข้าวโพดไหม <laughs>